วงสวิงที่ดีนั้นเป็นสิ่งที่นักกอล์ฟทุกคนนั้นอยากจะมี แล้วคุณจะรู้ได้อย่างไรว่าสวิงที่ดีนั้นเป็นอย่างไร ร่วมเรียนรู้วิเคราะห์และเจาะลึกไปกับทุกต้นแบบวงสวิงระดับโลก ในรายการ Swing Factor ครับ และวงสวิงระดับโลกนะครับที่เราจะนำมาวิเคราะห์กันในวันนี้ เป็นเจ้าของ แปด แชมป์ พี จี เอ Tour และยังสร้างประวัติศาสตร์ที่ยังไม่มีนักกอล์ฟคนไหนทำได้กับการป้องกันแชมป์ FedEx Cup Playoff บี เอ็ม ดับเบิลยู Championship ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และปี สองพันยี่สิบสอง Patty Ice Patrick Cantlay ครับ และก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์วงสวิงของ Patrick Cantlay นะครับ เพื่อให้ท่านนักกอล์ฟเนี่ยเข้าใจแต่ละตำแหน่งของวงสวิงได้อย่างง่าย เดี๋ยวเราไปทำความเข้าใจกับ สิบ พี System กันครับ สิบ Position ใน Golf Swing ก็คือ สิบ พี นะครับ Position แรกนะครับจะเป็นตำแหน่งของการ Set up ตำแหน่ง พี สอง นะครับคือตำแหน่งก้านขนานพื้น ตำแหน่ง พี สาม ครับคือแขนขนานพื้น พี สี่ ครับคือตำแหน่งของ Top Swing นะครับ พี ห้า ครับตำแหน่งแขนขนานพื้นในขณะที่กำลัง down swing พี หก ตำแหน่งก้านขนานพื้นในขณะที่ down swing เช่นเดียวกัน พี เจ็ด ครับคือตำแหน่ง Impact Position นะครับ พี แปด คือตำแหน่งก้านขนานพื้น Follow through พี เก้า ตำแหน่งแขนขนานพื้น Follow through และ พี สิบ ครับตำแหน่งการจบวงสวิง และวงสวิงของ Patrick Cantlay นะครับเราจะวิเคราะห์กันทั้งฝั่ง Face On นะครับและ Down the Line เริ่มกันที่ พี หนึ่ง ในฝั่ง Face On กันก่อนเลยนะครับ จากตำแหน่งด้านหน้าตรงนี้ผมสังเกตเห็น grip นะครับของ Patrick Cantlay เนี่ยที่ค่อนข้างจะ strong นะครับต้องบอกว่าตรงนี้ผมจะเห็นโลโก้ของถุงมือเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับแล้วก็เห็นถึงสี่ knuckle เลยเพราะว่าอันนี้เป็นการตี driver นั่นเองนะครับแนวก้านนะครับของ driver นะครับจะชี้แบบ lean back เล็กน้อยนะครับก็คือ lean มาทางข้างหลังจะไม่ได้ดันข้อมือไปข้างหน้า เนื่องจากอันนี้เนี่ยเป็นการตี driver นะครับเชื่อได้ว่าการยืนแบบนี้เนี่ยจะส่งผลนะครับกับการตีที่เป็นมุมเสยนะครับสำหรับการตี driver ของ Patrick นั่นเอง การยืนครับแนวเท้านะครับกว้างกว่าแนวของไหล่นะครับตรงนี้ก็จะเห็นว่ากว้างกว่าแนวของไหล่ชัดเจนนะครับมุมลำตัวนะครับจะเห็นว่ามุม ไหล่ขวานะครับและไหล่ซ้ายเนี่ยมีการเอียงเล็กน้อยนะครับก็คือมีการเอียงทางขวานั่นเองนะครับเพื่อเตรียมตัวที่จะตี driver ครับนี่คือเป็นท่าเตรียมพร้อมนะครับที่จะตี driver ได้อย่างมีพลังนั่นเอง ขึ้นมาที่ตำแหน่ง พี สอง ครับตำแหน่งก้านขนานพื้นนะครับจากตำแหน่งนี้นะครับสิ่งที่ผมมองนะครับ Patrick Cantlay เนี่ย take ไม้เนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างนะครับก็คือมีมุมที่ห่างจากหน้าขาขวานะครับออกมานะครับและ grip เนี่ยยังอยู่ในลักษณะเดิมอยู่นะครับตำแหน่ง พี สาม ครับขึ้นมาตำแหน่งแขนซ้ายขนานพื้นนะครับ ตำแหน่งแขนซ้ายขนานพื้นตรงนี้เราเห็นแขนขวาของเขาเนี่ยอยู่สูงพอสมควร แปลว่าเขาอ่ะไม่ได้ยกแขนขึ้นมาเฉยๆนะครับ หลังจากที่เขา take กว้างมาแล้วเนี่ยเขาก็ยัง keep ที่จะ turn เนี่ยต่อไปเรื่อยๆ เพราะอยากให้ท่านนักกอล์ฟนึกภาพว่าถ้าเรายืนตัวตรงในลักษณะนี้นะครับ หันตัวไปทางขวาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าแขนขวาของเราอ่ะก็อยู่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ จะไม่ได้ยกขึ้นมาจนแขนซ้ายเนี่ยสูงกว่าแขนขวาแบบนี้นะครับ ในขณะที่เรา backswing นะ จากตำแหน่งนี้นะครับผมเห็นมุมลำตัวนะครับยังอยู่ในลักษณะที่ spine ของเขาเนี่ยยังเอียงอยู่เหมือนเดิมนะครับ ถ้ากลับไปที่ พี หนึ่ง เนี่ยเราก็จะเห็นการเอียงตัวแบบนี้ มุมลำตัวนะครับจะเป็นการเอียงตัวไปทางขวานะครับ เมื่อขึ้นมาตำแหน่ง พี สาม ก็ยังเห็นการเอียงตัวไปทางขวาเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือแกนยังอยู่ในแกนเดิมนั่นเอง ไปจนถึงตำแหน่ง top swing ครับตำแหน่ง พี สี่ นะครับตำแหน่ง พี สี่ เนี่ยต้องบอกว่ามุมเนี้ยผมก็ยังเห็นแกนลำตัวเนี่ยเอียงอยู่เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นแปลว่าเขาเป็นคนที่ turn ตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะอยู่ที่เดิมเลยนะครับ ต้องบอกว่ามือค่อนข้างที่จะสูงนะครับ แล้วก็ตำแหน่งไม้เนี่ยค่อนข้างที่จะขนานกับพื้นนะครับ ถ้าเราขีดเส้นกันที่ตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นแนวก้านเนี่ยค่อนข้างที่จะขนานกับพื้นนะครับ จากตำแหน่งนี้ครับลงมา พี ห้า ครับ สังเกตนะครับเราจะเห็นการเปิดสะโพกของแพทริกเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับ จะไม่ได้เห็นการ shift น้ำหนักมากนะครับ ผมมีdetail เล็กน้อยนะครับ อยากให้ท่านนักกอล์ฟได้เห็นภาพนะครับ ก็คือตำแหน่งของเท้าขวาตรงนี้นะครับ ที่เหมือนว่าจะมีการเปิดออกจากตำแหน่งเดิมเล็กน้อยนะครับ เหมือนเท้าเขามีมีการขยี้ออกนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นวิธีการสร้าง ground force ในมุมของ torque หรือว่าแรงบิดนั่นเองนะครับ คือต้องบอกว่า ground force จะมีทั้งการถ่ายน้ำหนักที่เป็นถ่ายน้ำหนักขวาซ้าย ถ่ายน้ำหนักที่เป็นแรงบิดนะครับ และแรงที่เป็นแรงในแนว vertical force นะครับ ก็คือแรงในแนวถีบนั่นเอง ซึ่งตรงนี้ผมมองว่าแพทริกเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้แรงในแนวของการบิดนะครับ หรือว่าใช้แรงจากพื้นในการที่ทำให้เขาเนี่ยมีการหมุนตัวได้อย่างดีอย่างนั่นเองนะครับ จากตำแหน่งนี้ครับ downswing ลงมาครับ พี หก นะครับ สังเกตว่าของเขาเนี่ยจะมีแขนซ้ายที่งอเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากเวลาเรา downswing หมุนตัวแรงๆเนี่ยแน่นอนว่าระหว่างแขนตึงแบบนี้แล้วหมุนตัวกับแขนงอเล็กน้อยแล้วหมุนตัว จริงๆต้องบอกตามตรงว่าแขนงอเล็กน้อยแล้วหมุนตัวเนี่ยจะทำให้แนวแขนซ้ายนะครับกับหน้าอกเนี่ย connect กันได้นานกว่า ก็คือมีการหมุนตัวที่ sync กันมากขึ้นนั่นเอง มาถึงตำแหน่ง พี เจ็ด ครับ Impact ตอนนี้แนวไม้ครับกลายเป็น shaft lean นะครับหรือว่า lean ไปข้างหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับส่งไม้ไปครับ พี แปด Release พี เก้า Release ครับและ พี สิบ จบวงสวิงนะครับค่อนข้างที่จะสวยงาม เดี๋ยวผมขอขีดเส้นที่แนวสะโพกนะครับให้เห็นภาพรวมของการถ่ายน้ำหนักนะครับว่าเขามีการโหลดน้ำหนักขวาซ้ายไหมหรือว่าค่อนข้างที่จะใช้แรงในแนวการบิดอ่ะเดี๋ยวผมจะขีดเส้นแค่นี้เลยนะครับซ้ายกับขวาเท่าๆกันนะครับ backswing ขึ้นมาจะเห็นว่าเขาหมุนตัวมาเนี่ยไม่มีไปชิดเส้นฝั่งขวาเลยนะครับ downswing ลงมาครับมี มาชิดเส้นฝั่งซ้ายเล็กน้อยนะตำแหน่งนี้นะครับ ก็คือมีการถ่ายน้ำหนักก่อนนั่นเองนะครับ ก็คือมีการโหลดซ้ายก่อนที่จะบิดออกนะครับ มาถึงตำแหน่งนี้ก็เข่าก็ไม่ได้ทะลุเส้นออกไปนะครับ แปลว่าเขาใช้แรงในแนวของการถ่ายน้ำหนักด้านข้าง บวกกับการบิดมากกว่าแรงในแนวของการกระโดดนั่นเอง เพราะเราจะเห็นว่าเท้าของเขาเนี่ยจะไม่ได้ลอยจากพื้นนะครับ ซึ่ง modern สมัยใหม่เนี่ยเราก็จะเห็นหลายคนเนี่ยกระโดดลอยจากพื้นละ แต่อย่างแพทริกเนี่ยก็ยังไม่ได้กระโดดลอยจากพื้น แปลว่าเขายังใช้แรงในแนวของการถ่ายน้ำหนักด้านข้างและการหมุนนั่นเองครับ เดี๋ยวเราดูที่ down the line กันต่อครับ ในมุมของ down the line นะครับ เดี๋ยวเริ่มกันที่ พี หนึ่ง นะครับ ณ ตำแหน่ง set up ผมเห็นหลังของเขานะครับ ที่ค่อนข้างเรียกว่าเป็น I posture นะครับ เรียกว่าไม่ได้เป็น S นะ S คือหลังแอ่นหรือ C คือหลังโค้งหลังค่อมนะครับ เป็น C posture อันนี้ต้องบอกว่าอันนี้คือ I posture นะครับ หรือว่าหลัง square นั่นเองนะครับ หลังค่อนข้างที่จะตรง ถ้าเรา set up แล้วหลังตรงเนี่ย ก็ต้องบอกว่าจะสามารถหมุนตัวในแกนที่รักษาในแกนเดิมได้ง่ายกว่าคนที่ set up แล้วหลังค่อมหรือ set up แล้วหลังแอ่นนั่นเอง ตำแหน่งของไม้ครับ แนวไม้นะครับ ชี้มาที่ประมาณเข็มขัดนะครับ ต่ำกว่าเข็มขัดเล็กน้อยนะครับ มีแนว shaft plane นะครับ แนว elbow plane ครับ แล้วก็แนวที่เป็น shoulder plane นะครับ แนวที่เป็นมุมของหัวไหล่นะครับ ลองดูที่แนว plane กันก่อนได้เลยนะครับ ขึ้นไม้มาครับ ณ ตำแหน่ง พี สอง นะครับ ต้องบอกว่าจากมุมกล้องที่เราเห็นณตอนนี้นะครับ ตำแหน่ง พี สอง เนี่ยขึ้นไม้มาตามแนว shaft plane นะครับ ก็คือแนวก้านนะครับ ตำแหน่งแขนซ้ายขนานพื้นครับ ตำแหน่ง พี สาม ขึ้นมาที่ elbow plane นะครับ และตำแหน่ง พี สี่ ครับ ต้องบอกว่าตรงนี้นะผมมองว่าแขนของเขาเนี่ยสูงกว่า shoulder plane อย่างที่เห็นกันตอน face on ว่ามือของเขาเนี่ยสูงมากๆนะครับ ก็จากที่เราเห็นตอนนี้เลยว่าแนวแขนของเขาอะสูงกว่าแนว shoulder plane ที่เราขีดเส้นกันในตอนแรกซะอีกนะครับ ตำแหน่ง พี สี่ ตรงนี้ พี สี่ ตรงนี้เราเห็นอะไรอีกบ้างนะครับ เห็นหลังมือของเขานะครับ ค่อนข้างที่จะสัมพันธ์กับหน้าไม้นะครับ เรียกว่าก็ยัง square ไว้นะครับ ศอกขวาตั้งขึ้นมานะครับ ไม่ได้ไม่ได้กางออกในลักษณะนี้นะครับ ยังตั้งอยู่แล้วมือของเขาก็อยู่ในลักษณะที่พร้อมที่จะ downswing บางท่านต้องบอกว่าพอศอกกางปุ๊บเนี่ยกลายเป็นข้อมืออย่างนี้ ตรงนี้เนี่ยเวลาลงมาเนี่ยหน้าไม้ก็จะเปิดเยอะ ส่วนของแพทริกเนี่ยก็จะค่อนข้างที่เป็นมุมของข้อมือจะสัมพันธ์กับหน้าไม้นั่นเองนะครับ จากตำแหน่ง พี สี่ ครับ เดี๋ยวเราดู plane กันตอน downswing บ้างนะครับ ลงมาที่ พี ห้า ครับ ตำแหน่งแขนซ้ายขนานพื้น ต้องบอกว่าตำแหน่งแขนซ้ายขนานพื้นตรงนี้เนี่ยแนวไม้ของเขาเนี่ยลงมาระหว่าง shoulder plane และ elbow plane เรียกได้ว่าถึงแม้เขาจะ take เหมือนจะเข้าในนะ ต้องต้องใช้คำว่าเหมือนจะเข้าใน เพราะต้องบอกว่าตามมุมกล้องที่เราเห็นเนี่ยเหมือนจะจะอยู่ด้านในเล็กน้อยก็คือตามแนว shaft plane แต่ลงมาเนี่ยเขาไม่ได้ลงมาในแนวเดิม หรือว่าไม่ได้ล้วงลงมา จะลงในมุมที่มาข้างหน้ากว่าเดิมเล็กน้อยด้วยซ้ำนะครับ เดี๋ยวผมขอกลับไปที่ พี สอง ให้ดูภาพก่อนละกันนะครับ ตำแหน่ง พี สอง ขึ้นไม้มาเนี่ยเดี๋ยวผมขอ mark ไว้นะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยน ให้เห็นภาพอีกนิดนึงนะครับ ผมขอ mark ตรงนี้ไว้นะครับ ขึ้นไม้มาตรงนี้นะครับ จังหวะที่ downswing ลงมานะครับ แนวแขน ลงมาที่ตำแหน่งนี้ นะครับ ก็ต้องบอกว่าไม่ได้ลงใน plane เดิมที่ขึ้นไม้ซะทีเดียวนะครับ ก็จะเรียกว่าลงมาข้างบนกว่าเดิมเล็กน้อยนะครับ จากตำแหน่งนี้ครับ พี ห้า นะครับ ลงมาที่ พี หก ครับ พี หก ตรงนี้ไม้กลับไปที่ใต้ shaft plane เพราะฉะนั้นอันนี้แปลว่าเขาจะตีเป็นมุมเสยแน่นอนนะครับ รวมถึงค่าเข้า Impact ตรงนี้เนี่ย เราก็เห็นนะครับแนวไม้เนี่ยค่อนข้างที่จะสัมพันธ์กับแนว elbow plane นั่นเอง ส่งไม้ไปครับ พี แปด พี เก้า แล้วก็จบวงสวิง เดี๋ยวเราดู detail ในเรื่องของมุมร่างกายกันบ้างครับ ณ ตำแหน่ง พี สอง นะครับ ขึ้นไม้มาตำแหน่งนี้ ผมเห็นนะครับการเปิดขานะครับ ขาขวาที่เริ่มสูงขึ้น ขาซ้ายที่เริ่มเก็บเข้ามานะครับ และมีเทรนที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เรียกได้ว่าเขามีการหมุนตัวที่ค่อนข้างชัดเจน สังเกตจากเท้าขวาอีกทีนึงนะครับ ที่ผมบอกว่าตำแหน่ง พี สี่ ไป พี ห้า เนี่ย เท้าของเขาเนี่ยมีการบิดออกเล็กน้อยนะครับ ถ้าท่านนักกอล์ฟเห็นในวิดีโอที่ผมจะขีดเส้นเล็กๆตรงนี้ไว้เนี่ย จะเห็นว่าเท้าของเขาอ่ะมีการเหมือนขยี้ออกนั่นเอง ซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกว่า เขาไม่ได้ใช้วิธีกระโดด แต่ใช้วิธีขยี้พื้นแทนเพื่อสร้างพลังนั่นเองนะครับ ลงมาตำแหน่ง พี ห้า ตรงนี้นะครับ เราเริ่มเห็นขาซ้ายไปแล้วนะครับ พี หก ลงมา และเข้าไป พี เจ็ด Impact เนี่ย ก็ต้องบอกว่าถ้าผมขีด แนวแนวเนี้ยสะโพกก็ไปทางซ้ายของ Target แนวไหล่ก็ไปทางซ้ายของ Target แปลว่าณตำแหน่ง Impact เนี่ยเขาได้เปิดตัวเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้ใช้แขนตีอย่างเดียว ซึ่งจากที่เราได้เห็นนะครับว่าเท้าของแพทริกเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นลักษณะของการขยี้นะครับหรือว่าสร้างแรงที่จะทำให้ตัวเนี่ยได้หมุนนะครับก็จะเป็นเรื่องที่เรานำมาเรียนรู้กันในวันนี้นะครับส่วน drill จะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามกันในเบรกหน้าครับ